แต่ประเด็นหนึ่งที่เป็นข่าวกันออกมาค่ะ นั่นก็คือนะคะข่าวคราวที่นายกรัฐมนตรีออกมาเปิดเผยว่าตอนนี้มีวันยุบสภาอยู่ในใจแล้วนะนะคะ ก็ยืนยันว่าไม่ได้มีการเตะถ่วงเวลาใดๆทั้งสิ้นค่ะ โดยในคำพูดเกี่ยวกับเรื่องของวันยุบสภาค่ะ ซึ่งก็จะเป็นข่าวใหญ่ข่าวหนึ่งละนะคะ ที่นายกได้พูดเอาไว้ว่าวางวันยุบสภาในช่วงไหนเอาไว้เนี่ยนะคะ นายกบอกเลยค่ะบอกว่าคงกำหนดเอาไว้ในใจบ้างแล้วค่ะ พอถามย้ำว่าแสดงว่านายกมีวันอยู่ในใจแล้วใช่ไหม นายกบอกเลยค่ะบอกว่าก็ต้องคิดเอาไว้ล่วงหน้าอยู่แล้ว ส่วนจะเป็นสัปดาห์แรกของเดือนมีนาคมหรือไม่ นายกย้ำเลยนะคะว่าก็กำหนดเอาไว้ในใจ ก็ต้องตัดสินใจอีกครั้งหนึ่ง ทุกอย่างก็ต้องมีการวางแผนเอาไว้ล่วงหน้า ของเราเอาไว้บ้าง และเมื่อทุกคนทุกพรรคเนี่ยมีความพร้อมก็ว่ากันไป และในส่วนของพรรครวมไทยสร้างชาติเองก็พร้อมอยู่แล้ว แต่เพียงว่ายังไม่ได้มีการเปิดตัวเท่านั้นเอง ก็พร้อมมาอยู่แล้วล่ะ แต่เขายังไม่ได้ออกมาพูดอะไรมากนักเท่านั้นเอง ผมเนี่ยถ่วงเวลาก็เพื่อให้พรรคที่ผมสังกัดเนี่ยเขาพร้อมอะไรแบบนี้เนี่ยเขาก็ต้องพร้อมของเขาสิ ก็รู้อยู่แล้วว่าต้องทำอะไรเมื่อไหร่เนี่ยนะคะอ่ะนี่นายกก็พูดเอาไว้ว่าตอนนี้มีในใจแล้วนะคะของวันยุบสภาเนี่ยนะคะว่าจะยุบสภาเมื่อไหร่นะคะ ผู้สื่อข่าวก็ถามด้วยบอกว่าหากให้นายกพูดหนึ่งประโยคเพื่อที่จะนำไปสู่การเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยนายกก็บอกว่าอยากให้เป็นการเลือกตั้งที่บริสุทธิ์ค่ะ และก็เป็นการเลือกตั้งที่สร้างสรรค์และให้ทุกคนมองว่าประเทศชาติและประชาชนนั้นสำคัญที่สุดสำหรับทุกคนที่จะช่วยกันทำให้บ้านนี้เมืองนี้เดินไปข้างหน้าได้เพื่ออนาคตลูกหลานของท่าน พอถามว่านายกพร้อมรับทุกสถานการณ์ใช่ไหมนายกก็บอกว่าก็ต้องพร้อมอยู่แล้วค่ะ